ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนอ่าตอนนี้พี่ใบอยู่ในรถนะคะเพื่อนกำลังจะไปโรงพยาบาลนะคะเพื่อนเนาะ เออ วันนี้เรากำลังจะไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะ เมื่อกี้มาเช็ค อ่ากล่องจดหมายนะคะเพื่อนเนาะก็ได้รับ จดหมายฉบับนี้นะคะเพื่อนอ่าส่งมาจากเมืองหลวงเนาะ เพื่อนนี่อ่าข้างในจดหมายก็เป็น Medicare card นะคะเพื่อนนี่เนาะ Medicare card นะคะเพื่อนเนาะของพี่ใบนะ <coughs> ไอตัว Medicare อันนี้นะเพื่อนอ่ากับการรักษาฟรีทุกอย่างรักษาฟรีเนาะอ่าโดย Medicare ตัวนี้นะคะเพื่อนเนาะเออ อันนี้ expire day อ่า วันที่สองอ่า เดือนสองนะเพื่อนเดือนสอง ปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะเพื่อนนี่เนาะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะโละอันใหม่ทิ้งนะคะ เออ จะโละอันเก่าทิ้งนะคะ นี่เนาะกับการใช้ชีวิตในต่างแดนนั้นเพื่อนอ่ะ ได้ก็ได้รับการรักษาโดย Medicare นี่นะนะคะเพื่อนเนาะอ่าส่วนพี่ใบเนี่ย เวลาไปหาหมอทีก็ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ bulk bill นะคะเพื่อนเนาะส่วนอ่า bulk bill นี่อ่าไม่ได้ bulk bill ทุกคนนะเพื่อนๆบางคนไปก็ต้อง จ่ายตังก่อนแล้วก็เบิกได้ครึ่งหนึ่งนะ by Medicare นี่แหละเพื่อนโดย Medicare เนี่ยใบเนี่ยนะเพื่อนส่วนพี่ใบน่ะเออก็คือ bulk bill ก็คือไม่ต้องจ่ายเลยนะเออได้สิทธิพิเศษมาจากอ่าทางสามีเนาะซึ่งสามี bulk bill ก็ bulk bill ทั้งผัวเมียเลยนะคะเพื่อนเนาะส่วนส่วนบางคน เขาก็ต้องจ่าย สมมุติว่าจ่ายห้าสิบเหรียญเนี่ยเพื่อนเราก็จะได้อ่า รับมาครึ่งหนึ่งนะอ่า Medicare จ่ายกลับคืนมา อ่า ครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนเนาะก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อนๆอันนี้อันใบนี้ส่งมาจากเมืองหลวงแคนเบอร์รานะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนพี่ใบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เอา Medicare เอามาโชว์นะคะเพื่อนเนาะเออ Medicare ในการรักษากับการใช้ชีวิตในต่างแดนนั่นเพื่อนอ่าพี่ใบไม่มี ไม่มีประกันชีวิตนะเพื่อนแต่ก็ เจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษาด้วยด้วย Medicare อันนี้นะคะเพื่อนเนาะเออเพราะการจะทำประกันชีวิตมันจะต้องอ่า ตรวจสุขภาพนะ ยิ่งสามีพี่ใบป่วยตอนนี้นะสามีก็ก็พูดอยู่เมื่อก่อนแกเคยมีประกันชีวิตนะ แล้วก็ไม่เคยได้รักษาเลยเพื่อนเออตอนตอนที่ทำประกันนะเคยได้รักษาแล้วทีนี้พอแก retire แกสุขภาพไม่ดี เออ แกก็เลยแบบว่าถ้าทำประกันชีวิตมันจะต้องตรวจสุขภาพเยอะ แล้ว แกก็บอกว่ามันตรวจไม่ผ่านนะสุขภาพไม่ดีนะทำประกันยากเด้อพี่น้อง การ ถ้าทำได้นะ การที่มีสุขภาพไม่ดีถ้าทำได้นะ เพื่อนๆก็คือวงเงินประกันค่าใช้จ่ายมันสูงนะก็เราก็เลยไม่มีประกันชีวิตนะ ทั้งสองคนคือไม่มีประกันชีวิตนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดเป็นอะไรไปก็คือรักษาโดย Medicare คือไม่มีประกันเสียชีวิตก็คือเสียชีวิตนั่นเพื่อน ถ้าจะได้รับการ support สมมุติว่า กับรถยนต์อะไรเงี้ยก็คืออีกกรณีหนึ่งใช่ไหมเพื่อนแต่พูดถึงว่าการเสียชีวิต โดยไม่มี ประกันชีวิตนะคะเพื่อนเนาะเออก็มาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่บายจะไปโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวจะเอานี่ใส่ไว้ใน กระเป๋านะคะแล้วก็เอาใบเก่าทิ้งนั่นเพื่อน เพราะว่ามันหมดอายุนั่นเพื่อนนี่ก็อยู่ได้หลายปีนั่นปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองนั่นเพื่อนถึงสองพันยี่สิบเจ็ดนะคะเพื่อนเนาะ ขอบคุณเด้อเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ